สวัสดีครับ วันนี้เช่นเคยจะพา มาดู การฉาบ ฝ้าหน่อยครับนะครับ ฉาบฝ้า ถ้าเรามองไม่ มองด้วยตาเปล่าธรรมดาเราจะมองสีมันจะออกเพี้ยนๆหน่อยนะครับสีมันจะออกเพี้ยนๆแต่ถ้า เรา ตั้งใจ ตั้งใจมองนะมันจะมีรอย รอยตัดรอยด่างนะนะจะมีรอยด่าง คือการฉาบ ฉาบไม่สนิทครับพอฉาบไม่สนิทพื้น พื้นไม่เรียบพอเวลาทาสีไปอะเหมือนเราโก่ง พอโก่งครับเราก็ต้องมาเก็บใหม่มันก็จะเห็นรอยเป็นรอย มันก็จะเห็นเป็นรอยนะครับ ในนี้อาจจะมองไม่ชัดแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะชัดนะครับนี่ก็เราก็มาเก็บ รายละเอียด นะ บ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวว่าข้อแตกต่างกับฝั่งนี้ที่เราเก็บไปแล้ว นะ ฝั่งนี้ที่เราเก็บไปแล้วแต่ก่อนไม่ใช่เรียบแบบนี้นะครับอาจจะเรียบๆนะ เก็บฝ้าให้มันเรียบๆนะ อ่านฝ้า ต้องใช้ช่างฝีมือหน่อยนะครับ มันจะเรียบๆเนี่ยกล้องไม่โฟกัสเลย อ่าโฟกัสละนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีแสงสะท้อนเข้ามาส่องเข้ามาให้เปิดไฟ ดูนะครับอันนี้ก็ต้องมา ต้องมาเก็บงานกันนะครับ งานก็จะประมาณนี้ไล่เก็บมา จะประมาณนี้ ก็เอามาถ่ายโชว์เฉยๆนะครับไม่ได้มา ติดทรง present อะไรมากมายนะมาถ่ายเล่นถ่ายโชว์เพื่อให้เป็น แนวทางนะสำหรับการที่จะแต่งห้องอะไรนะครับนะครับ ไม่ได้ลงนานก็เลยเอามาลงหน่อยเนาะ จะลงไปเรื่อยนะครับสวัสดีครับ